5 ข้อห้ามเกี่ยวกับป้ายทะเบียนรถของคุณมีอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของเรื่องรถต้องรู้กับหมูรุ่งนิรันดร์ทางรุ่งนิรันดร์ Channel ของเราด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของป้ายทะเบียนรถของคุณนะฮะว่ามีข้อห้ามข้อใดบ้าง5ข้อครับที่จะบ่งบอกว่าป้ายทะเบียนของคุณนั้นผิดกฎหมายหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณขับออกไปบนท้องถนนนั้นโดนจับปรับแน่นอนครับก่อนอื่นเรามาพูดถึงลักษณะของป้ายทะเบียนกันก่อนนะครับเขาบอกว่าป้ายทะเบียนเนี่ยมีไว้ระบุรถยนต์หรือว่ายานพาหนะทางบกครับซึ่งปัจจุบันทำจากอลูมิเนียมนะครับมีขนาด 13.5 คูณ 6 นิ้วครับพื้นป้ายมีลักษณะสะท้อนแสงและตัวอักษรและตัวเลขก็จะถูกปั๊มนูนออกจากแผ่นโลหะด้านหน้าของป้ายทะเบียนครับทำให้พื้นด้านหลังของป้ายทะเบียนบุ๋มเว้าลงไปตามหมายเลขทะเบียนด้วยเช่นกันครับเพื่อใช้ในการระบุรถยนต์หรือยานพาหนะทางบกครับซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีรถยนต์เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากเลยครับและก็มีการกระทำหลายๆอย่างเกี่ยวกับป้ายทะเบียนรถตามมาครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการครับถ้าเกิดว่าเข้าข่ายผิดระเบียบก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมายนะครับมาดูกันครับว่า5ข้อสิ่งข้อห้ามสำหรับทะเบียนรถของคุณมีอะไรบ้างครับ ข้อ1ครับห้ามขูดลอกลบเลือนหรือติดสติกเกอร์ส่วนใดส่วนหนึ่งของป้ายทะเบียนครับพูดง่ายๆก็คือห้ามติดอะไรทั้งสิ้นบนป้ายทะเบียนครับห้ามไปขูดมันนะครับห้ามไปลอกมันครับหรือป้ายทะเบียนของคุณนั้นก็ห้ามเลือนด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณอาจจะเคยเจอพี่ตำรวจเขาเรียกนะฮะแล้วก็ไปปรับค่าปรับเพราะว่าป้ายทะเบียนของคุณนั้นไม่ชัดเจนหรือว่าเลือนเป็นต้นหรือบางกรณีที่รถยนต์ของคุณนั้นล้างไม่สะอาดและสิ่งสกปรกนั้นไปบดบังการมองเห็นของแผ่นป้ายทะเบียนนะครับอันนี้ก็ผิดกฎหมายเข้าข่ายลักษณะป้ายเลือนเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือทำยังไงก็ได้ครับทำความสะอาดให้ตัวเลขนะฮะให้หมวดตัวอักษรและตัวเลขของป้ายทะเบียนนั้นเห็นได้ชัดเจนครับข้อ2ครับห้ามตกแต่งลวดลายเลียนแบบป้ายทะเบียนประมูลนะครับ มีหลายคนนะครับผมซึ่งอยากจะให้ป้ายของคนนั้นสวยเหมือนป้ายทะเบียนประมูลแต่ทว่าป้ายของคนนั้นเป็นป้ายเรียบๆธรรมดาไม่ได้มีลวดลายอะไรเป็นพิเศษเหมือนป้ายประมูลนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าป้ายประมูลเนี่ยนะฮะก็จะมีลายของแต่ละจังหวัดเป็นลักษณะเฉพาะตัวครับเป็นลายพิเศษของเขานะฮะสำหรับป้ายประมูลนะครับซึ่งเป็นป้ายที่ไม่เหมือนกับป้ายทะเบียนรถปกติทั่วไปนะครับมีหลายคนที่อยากจะให้ป้ายของคุณสวยแบบนั้นก็อาจจะเอาป้ายไปทำสีบ้างไปแต่งลวดลายบ้างอันนี้ห้ามเลยนะครับเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายครับข้อ3ครับห้ามใช้กรอบพลาสติกเลียนแบบป้ายประมูลนะครับปัจจุบันนี้มีกรอบพลาสติกขายนะครับซึ่งเป็นกรอบที่จะไม่ใสครับจะเป็นลวดลายตามจังหวัดต่างๆแล้วก็ทำออกมาเหมือนมากเลยนะครับผมซึ่งก็มีขายกันไม่กี่บาทครับบางคนเนี่ยก็เอาเจ้ากรอบนั้นมาใช้เสมือนว่าตัวเองนั้นเปลี่ยนป้ายธรรมดาให้เป็นป้ายทะเบียนนั่นเองฮะซึ่ง ไม่ได้นะครับการกระทำแบบนี้ก็ผิดกฎหมายนะครับผมนะฮะอยากจะได้ป้ายทะเบียนก็ต้องไปหาซื้อป้ายประมูลนะครับนะฮะให้ถูกต้องตามกฎหมายจะดีกว่านะครับอย่าไปซื้อกรอบพลาสติกที่จะเป็นกรอบตกแต่งมาใส่เองนะครับ 4. ห้ามใช้แผ่นป้ายที่ไม่ได้ออกโดยกรมการขนส่งทางบกนะครับอาจจะมีในบางกรณีครับที่ป้ายทะเบียนของคุณนั้นอาจจะมีขนาดไม่เท่ากับกรอบป้ายนะครับและทีนี้คุณก็อาจจะไปสั่งทำป้ายทะเบียนขึ้นมาเป็นพิเศษจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับเพื่อให้ป้ายทะเบียนของคุณนั้นอาจจะสั้นลงบ้างอาจจะยาวขึ้นบ้างนะฮะมีการทำลักษณะตัวนูนขึ้นมานะครับอย่างเหมือนเลยแต่ถ้าว่าป้ายนั้นก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเป็นป้ายที่ไม่ได้ออกโดยกรมการขนส่งทางบกพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นป้ายทะเบียนที่ทำออกมาโดยผิดกฎหมายครับนำมาใช้ไม่ได้เลยนะครับห้ามเลยครับข้อ 5 ข้อสุดท้ายห้ามใช้สีหรือหมึกไปเติมตามตัวอักษรที่ซีดหรือว่าจางนะครับอาจจะมีบางท่านนะฮะที่ใช้ป้ายทะเบียนรถของคุณนั้นมานานแสนนานเลยครับและทำให้ตัวเลขหรือว่าสีของคุณนั้นจางครับทีนี้นะครับคุณก็ไปซื้อหมึกนะฮะหรือว่าสีมาเขียนให้มันเข้มขึ้นเพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าขับไปเนี่ยตามท้องถนนเวลาเจอพี่ตำรวจเขาเรียกเนี่ยฮะก็จะโดนปรับเพราะว่าป้ายทะเบียนไม่ชัดเจนถูกต้องไหมครับแต่ว่าการกระทำแบบนี้นะฮะก็เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องครับเพราะว่าถือว่าเป็นการแต่งเติมป้ายทะเบียนเองนะครับทางที่ถูกต้องนะฮะผมแนะนำครับให้ผู้ใช้รถใช้ถนนนั้นไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกนะครับเพื่อขอทำป้ายทะเบียนใหม่ครับให้ถูกต้องตามกฎหมายครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการดัดแปลงป้ายทะเบียนด้วยตนเองนั้นอาจจะมีความผิดในพรบรถยนต์พ.ศ. 2522 ในมาตรา 11 มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทครับและมากไปกว่านั้นอาจจะคาบเกี่ยวกับการปลอมแปลงเอกสารทางราชการอัตราโทษจำคุกนะฮะตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีและปรับตั้งแต่ 1,000 ถึง 10,000 บาทครับทราบอย่างนี้แล้วใครที่ป้ายทะเบียนดูซีดดูจางก็ต้องรีบไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกนะครับหรือใครที่เอากรอบป้ายประมูลแฟชั่นเนี่ยมาใส่เองก็ถอดซะเถอะครับเพราะว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ผิดต่อระเบียบข้อบังคับของกรมการขนส่งทางบกนะครับผมเอาละครับข่าวสารเรื่องราวสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะฮะในช่วงของเรื่องรถต้องรู้กับหมูรุ่งนิรันดร์จะกลับมาพบกับผู้ชมทุกท่านใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ของรุ่งนิรันดร์ Channel นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนคลิปในคลิปต่อไปนะครับผมฝากด้วยครับสำหรับรุ่งนิรันดร์กลการของเรานะฮะออกรถง่ายได้รถดีอยากจะได้รถยนต์ไปขับไปใช้กันก็มาสอบถามกับเรานะครับดาวเริ่มต้นที่9บาทครับบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้ครับผมของแถมมากมายเงื่อนไขไม่ยุ่งยากครับผมสอบถามได้ครับรถมีทุกรุ่นทุกสีทุกแบบอยากได้รุ่นไหนมาบอกกันได้นะครับร้านของเรานั้นมีหลายสาขานะครับและไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนคุณก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับกับรุ่งนิรันดร์กลการครับวันนี้หมูคงจะต้องลาไปแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับเรื่องรถต้องรู้กับหมูรุ่งนิรันดร์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ